สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศี มังกร ชาวราศี มังกรประจำเดือนตุลาคม มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่3ถ้วยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศี มังกรจะมีโชคลาภค่ะ ซึ่งเกิดมาจากสตรีเพศหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนที่ให้การเกื้อหนุนสนับสนุนท่านมาตลอดนะคะ จะสนับสนุนด้านการเงินของท่านได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีที่งดงามอยู่แล้ว แบ่งปันผู้อื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยท่านจะได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมาทำให้สถานการณ์ด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ถือว่ามีความสุขสามารถนำเงินไปใช้ในการพักผ่อนหรือว่าซื้อของที่อยากได้อย่างที่ท่านตั้งใจ ก็จะสามารถสำเร็จสำฤทธิ์ผลสมหวังดังใจค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ